สวัสดีผู้ปกครองและเด็กทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูแพรวและครูยาในหน่วยการเรียนรู้ผักผลไม้แสนอร่อย และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของผลไม้นะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลง เรียนรู้เรื่องสีและผลไม้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นี่ตะกร้าเก็บผลไม้ของฉัน โอ้โอตะกร้าไม่มีอะไรเลย เธอมาช่วยฉันเก็บได้ไหม พร้อมไหม ไปกันเลย ตะกร้าเก็บผลไม้ มันยังไม่มีอะไร มาช่วยกันเอาผลไม้มาใส่กันเถอะ นี่ไงแอปเปิลสีแดง แอปเปิลมีสีแดง มาช่วยกันเก็บผลไม้กันเถอะ เจ้ากล้วยมาแล้วนี่ไง กล้วยมันแสนอร่อยเจ้าแอปเปิลและกล้วยมาลงตะกร้าด้วยกันเถอะนี่ไงเจ้าส้มเดินมา เจ้าน้ำส้มแสนอร่อย มีส้มและกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน องุ่นสีม่วงก็มาเจ้าน้ำองุ่นแสนอร่อยองุ่นส้ม กล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกันเจ้าแก้วมังกรเพิ่งมา แก้วมังกรสีชมพู แก้วมังกรองุ่นส้ม กล้วย และแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน ว้าว ตะกร้าฉันเต็มไปด้วยผลไม้ ดีจังเลย
ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ลักษณะของผักและผลไม้กันค่ะ แครอทมีสีส้มรูปทรงสามเหลี่ยม มะนาวมีสีเขียว รูปทรงวงกลม มะเขือเทศมีสีแดง รูปทรงวงกลม กล้วยเปลือกมีสีเหลือง รูปทรงวงรี สตรอเบอรี่มีสีแดง รูปทรงสามเหลี่ยม ส้มมีสีส้ม รูปทรงวงกลม และแตงโมข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดงค่ะ
ต่อไปเราจะมาเข้าสู่กิจกรรมของเรากันนะคะ วันนี้มาดูซิว่าครูยามีรูปทรงอะไรให้นักเรียนบ้างคะ อันแรกแครอทสีอะไรคะนักเรียน สีส้ม อ่านตามครูยานะคะ สีส้ม แครอทมีรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะปักไปที่รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีอะไรคะ สีแดง อ่านตามครูยานะคะ สีแดง สตรอเบอรี่มีรูปทรงเป็นสามเหลี่ยม ปักไปที่สามเหลี่ยมค่ะ ต่อไป แตงโม แตงโมมีสีอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ สีแดงปากไปที่สามเหลี่ยมเลยนะคะ รูปทรงคล้ายสามเหลี่ยม ต่อไป แตงโม แตงโมสีเหลืองนะคะ มีรูปคล้ายสามเหลี่ยมปากไปที่สามเหลี่ยม ต่อไป ชมพู่ ชมพู่มีสีแดง ปากไปที่สามเหลี่ยม ต่อไป มะนาว มะนาวมีรูปสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะปากไปที่วงกลม ต่อไป ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานมีสีส้มปากไปที่รูปวงกลมนะคะ ต่อไป มะเขือเทศ มะเขือเทศมีสีแดงค่ะ ใช่แล้วค่ะ สีแดงปากไปที่วงกลม ต่อไปรูปมังคุด มังคุดมีสีอะไรคะ สีม่วง ถูกต้องค่ะ ปากไปที่วงกลมนะคะ เมื่อเราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูแพรและครูยามาสอนในวันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ ขณะที่เด็กทำกิจกรรมที่บ้าน ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูแพรและครูยาดูกันด้วยนะคะ ครั้งต่อไปครูแพรและครูยาจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ